สวัสดีครับ บันทึกนี้เป็นบันทึกที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ของวันที่ เจ็ด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ เปลี่ยนมาเป็นการโฟกัส sell แล้วก็ยกตัวขึ้นแล้วก็ sell นะครับ ปัจจุบันก็ตลาดเขาก็ได้ปรับตัวลงมาและ sideway อยู่ที่ ใต้แนวต้าน สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับ จากก่อนหน้านั้นแนวจิตวิทยา สองพันสี่ร้อย เป็นแนวรับใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เขาเบรกลงมาเราก็ sideway อยู่ด้านล่าง ตอนนี้ปัจจุบัน สองพันสี่ร้อย ผมจะกลับมาให้ความสำคัญอีก ครั้งแล้วนะครับ จากคลิปก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาจะมาอธิบายว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับกราฟจุดนี้นะครับ ปัจจุบันคือ ก็ยังโฟกัส sell อยู่นะครับ จนกว่าเขาจะชน แนวต้าน สองพันสี่ร้อย และยกขึ้นไป ที่ supply zone ด้านบนนี้นะครับ ก่อนถึงแนวต้าน day และ ย่อลงมา ไม่ถึงแนวรับ แล้วถึงจะ buy นะครับ แต่ จะ โฟกัส sell แค่ สองพันสี่ร้อย นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาชน สองพันสี่ร้อย เขาจะต้อง เบรกลากขึ้นไปเคลียร์ก่อน และ เข้าที่ โซน demand zone นี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะมีการ เด้งกลับลงมา แต่ถ้าเกิดเด้งกลับลงมาแล้วชนแนวรับ สองพันสี่ร้อย อันนี้ก็ก็ยังจะโฟกัส sell อยู่นะครับ แต่ว่าการ sell คือต้องมี เอส แอล นะครับ คือ sell ได้ก่อน สองพันสี่ร้อย แต่ เอส แอล คือเหนือ สองพันสี่ร้อย ครับ และปัจจุบันนะครับเขาสร้าง demand zone ไว้ที่โซนนี้แต่มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ สามารถเล่นเล่น buy ได้ เล่นเด้ง buy ได้ เพราะว่า ถ้าเขาหลุด โซนนี้ก็คือ ต้องลงกลับตัวที่โซนนี้แต่ มันเป็นโซนที่ใกล้เคียงกัน กลัวว่าเขาจะเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาทะลุนะ เขาก็จะทะลุมาถึงโซน แนวรับนี้ครับ ที่ไม่มี demand รออยู่ตรงนี้ เราก็ มาตรงนี้เลยครับ โซนสีแดงตรงนี้ ที่มี demand รออยู่ที่โซนนี้เหมือนกันครับ ก็ ปัจจุบันให้ ผมยังมองหน้า sell อยู่ แล้วก็ยังโฟกัสฝั่ง sell อยู่นะครับ แต่ตลาดเขา sideway นะครับ ก็ รอให้เขาเฉลยโดยการชนแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ แล้วเราค่อย action ตามตลาดนะครับ ก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็ เวลาเราอ่านตลาดหรือดูตลาด ถ้าเราสามารถดูได้ว่าเอ้ย พฤติกรรมเขาอะเป็นแบบไหนและเขากำลัง กลับ ตัวเป็นแบบไหนเราก็จะสามารถสลับ หน้าเล่นได้ โดยที่เราไม่ต้องมา ติดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วก็ มัวแต่จะมาให้มันลากหรือต้องมาคอยแก้อยู่นะครับ ก็ อย่างคลิปก่อนหน้าหรือ มุมมองแนวโน้มก่อนหน้านั้นที่ ได้วิเคราะห์ไว้ว่า เขาลงมา เคลียร์ชุดนี้และคลื่นนี้อาจจะเป็นคลื่นสองใช่ไหมครับ แล้วก็ ถ้าหากคลื่นนี้เป็นคลื่นสองเราก็พร้อมที่จะขึ้นคลื่นสามใช่ไหมแล้วมากลับตัวได้ที่โซนนี้ก่อนถึงแนวรับ day ใช่ไหมครับและสร้าง พี เอ buy ได้สำเร็จยกตัวขึ้น ชนแนวต้าน สองพันสี่ร้อย ทำให้มีคนได้ไม้ sell ใช่ไหมครับ ก็ มองว่าเขาย่อลงมา อืม ก็จะเป็นหน้า buy แล้วพร้อมขึ้น เพราะว่าเขาพยายามเคลียร์คน buy แล้วก็ เอ่อ ชนแนวรับ สองพันสี่ร้อย แล้วก็เคลียร์ buy พยายามที่จะขึ้นใช่ครับ แต่ ก่อนที่ตลาดเขาได้ทุบลงมา ก็คือช่วงช่วงโซนเนี้ย ใช่ครับ ที่ผมบอกว่า ผมสลับหน้าเล่นมาโฟกัสฝั่ง sell แล้วนะครับ ไม่ได้มองฝั่ง buy แล้วและ ไม่ให้ความสำคัญกับแนว จิตวิทยา สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับ เพราะว่า เขาวิ่งผ่าน สามสี่ รอบแล้ว และเขา ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ เส้นจิตวิทยา สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดหากเขายกตัวขึ้นมา ผมก็จะ sell ที่ supply นี้ แล้วก็ follow sell ใช่ไหมครับ ก็ เขาก็เมื่อวานเขาก็ยกตัวขึ้นมาเข้าที่ supply โซนนี้ใช่ไหมครับนะครับ ก็คือเป็นจุด sell ก็เพราะ ก็คือโซนนี้คือจุด sell แล้ว ก็ อันนี้ก็เราก็ต้องออกเพราะว่าใช้ไปแล้วนะครับ ก็แทนที่ จากที่เรามอง buy ใช่ไหมครับเอ้ยเราจะไปไล่ buy ทำไมครับ พอเรารู้ว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนหน้าเล่นเราก็ สลับหน้าเล่นมาเล่น sell เท่ากับว่า เราทำกำไรฝั่งขา sell ลงมาได้ แล้วก็ได้กำไรจากฝั่ง buy ไปแล้ว แล้วทีนี้เราก็สลับหน้าเล่นมาเป็นฝั่ง sell ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ช่วงที่เขาเนี่ย ยกตัวขึ้น มาเคลียร์ sell เราก็สามารถที่จะ sell ลงมาพร้อมเขาได้ แต่ถ้าหากเรายังให้ความสำคัญกับไอ้ สองพันสี่ร้อย เนี่ย เราก็จะมองว่ากลับขึ้นมาชนต้านมีคนได้ sell อีกอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับแนว นี้แล้ว สองพันสี่ร้อย และเขาใช้แนว สองพันสี่ร้อย เนี่ย เป็นแนวที่ ล่อ buy แล้วก็สะสม buy แทน ผมก็เลย สลับหน้าเล่นนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นคือ เราต้องรู้ตัวว่าตลาดเนี่ยเขาพร้อมที่จะ กลับตัวหรือไปเล่นฝั่งไหน ก็คือการชนแนวรับนะครับ พอเขาชนแนวรับ สองพันสี่ร้อย รอบเนี่ยผมเลยรู้ว่า เขา ไม่ให้สำคัญกับ สองพันสี่ร้อย เราก็ใช้ สองพันสี่ร้อย ในการล่อ buy หรือสะสม buy เพราะว่าเขาใช้เขาสร้างแนวรับ ต่ำกว่า แนว สองพันสี่ร้อย แล้วเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเขา วิ่งลงมาชน สองพันสี่ร้อย แล้วก็ชนแนวรับใช่ไหมครับ เขาก็ถ้าเกิดว่ามีคนได้ volume ฝั่ง buy เข้ามา ก็เท่ากับว่าเราจะต้องโฟกัสฝั่ง sell เพราะว่า เขาได้ล่อ buy และปัจจุบันเขาก็ <coughs> ปัจจุบันเขาก็ ไซด์เวย์อยู่ที่ ใต้แนวรับ สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็ เขาจะ ไซด์เวย์อยู่เงี้ยจนกว่า อืมเขาจะ เบรกขึ้นหรือเบรกลงก่อน แล้วก็เคลียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ให้สังเกตการชนแนวรับแล้วก็แนวต้าน แล้วปัจจุบันคือ สองพันสี่ร้อย คือกลับมาให้ความสำคัญอีกครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ สองพันสี่ร้อย กลายเป็น แนวต้านที่ ล่อให้คนเข้ามา sell แล้วนะครับ ถ้าชนแสดงว่า volume ฝั่ง sell กลับเข้ามาแล้ว และฝั่ง buy โดนเคลียร์หมดแล้วนะครับ อืม ทำไมถึงมองว่าเอ้ย สองพันสี่ร้อย เนี่ยช่วงที่เขาชนรอบเนี่ยทำไมถึงมองว่า เขาไม่ให้ความสำคัญหรือเขาใช้ สองพันสี่ร้อย ในการ ล่อ buy หรือสะสม buy ก็เพราะว่า ชุดนี้ใช่ไหมครับ มันทุบตัวลงมาแรงๆใช่ไหมครับ และเขายกตัวกลับขึ้นมา และ ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นเทรนของฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้วก็ทุบตัวลงมายกตัวขึ้นชนแนวต้านมีคนได้ไม sell แล้ว ก็เป็นการมองว่า โซนเนี้ย สองพันสี่ร้อย เนี่ยเป็นการเบรกแต่ว่าสามารถดึงราคากลับขึ้นมาและยืนราคาเหนือ แนว รับ สองพันสี่ร้อย พอมันยกขึ้นมาปุ๊บมันจะกลายเป็นแนวรับใช่ไหมครับ ก็คือยืนราคาเหนือ สองพันสี่ร้อย ได้และไซด์เวย์ ก็นั่นหมายความว่าเขายืนเหนือ สองพันสี่ร้อย ได้และราคาไม่ยอมหลุด สองพันสี่ร้อย เท่ากับว่า คนน่ะจะมารอ buy ที่ สองพันสี่ร้อย แทน ซึ่งเป็นแนวรับ เขาก็เลยใช้แนวเนี้ย เป็นแนวรับในการ ล่อให้คนเข้ามา buy เพื่อ ที่จะสะสม buy เพราะว่าคนคิดว่า มันจะไม่หลุด สองพันสี่ร้อย มันจะ ไม่เบรก สองพันสี่ร้อย แล้ว เขาก็ ชนอีกครั้งแล้วก็เบรกเลยทีนี้ก็คือหลุดเลย สองพันสี่ร้อย พอเขาหลุดลงมาเนี่ยครับ มา ไซด์เวย์อยู่ที่ด้านล่าง สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ แนวต้าน แนว สองพันสี่ร้อย เนี่ย จะกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า เขาเบรกเคลียร์ สองพันสี่ร้อย และหลุดแล้ว แล้วทีเนี้ยจากคนที่มองว่าเอ้ย มัน false break หรือ ไซด์เวย์ ไม่ยอมหลุด สองพันสี่ร้อย ยังไงก็ไม่หลุด สองพันสี่ร้อย รอ buy แต่พอหลุด ลงมาปุ๊บเนี่ยเขาจะกลับไปรอ sell แล้วนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ย มันเบรกราคาลงมาแล้ว สองพันสี่ร้อย โดนทำลายแล้วใช่ไหมครับ คนก็จะมารอ sell ที่ สองพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นถ้าหากเขา sideway อยู่ที่โซนนี้และมาลงมาเล่นที่ demand zone นี้นะครับ และไม่ชนแนวรับ และไม่ทำลายจุดลบตัวเนี่ย ยกตัวกลับขึ้นชน สองพันสี่ร้อย อีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีคน sell เข้ามาเขาจะต้อง เบรกเพื่อเคลียร์ราคา และมีแนวต้านที่รออยู่ ที่โซนนี้เขาอาจจะเบรกขึ้นมาเข้า supply นี้เด้งกลับลงมาไม่ชนรับแล้วขึ้น หรืออาจจะเบรกขึ้นมาเลยแล้วใช้ supply โซนนี้และลงมาเคลียร์ ไม่ถึงแนวรับ สองพันสี่ร้อย และขึ้นต่อ หรือ เขาขึ้นมาไม่ถึงโซนนี้และกลับมาลงต่อ เพราะฉะนั้นเราต้องดูตลาดปัจจุบันแล้วก็ ดูว่าเขา action แบบไหน เราถึงจะสลับ หน้าเล่นได้นะครับ เราสามารถ มองหรือคาดการณ์ด้านในด้านหนึ่งไว้ล่วงหน้าได้ แต่พอตลาดเขามีการ action บางสิ่งบางอย่างให้เราเห็นนะครับ เราก็ต้อง สลับหน้าเล่นให้ทันนะครับ ไม่งั้น เราจะต้องไม่งั้นเราก็จะอย่างอย่างโซนเนี้ยถ้าเรายังมอง buy อยู่นะทุบลงมาเนี่ย เราไปไล่ buy ไล่ buy ไล่ buy ดิพอเราไล่ buy เนี่ย ก็โดนลากเราก็ต้อง ออกมาแก้ออกมาแก้เจ้าห่วงที่เขากลับขึ้นมาเคลียร์ เท่ากับว่าเซตเนี่ย คุณ buy ไปคุณไม่ได้กำไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่า อืมก่อนหน้าเนี้ยเขาทำอะไรไว้ แต่เรา กลับ สลับหน้าเล่นมาเล่นตามเขาเขาลงเราก็ได้ sell ลงมาตามเขา โดยที่เราทำกำไร แต่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่ง buy ก็คือจะต้องโดนลากและต้องกลับมาแก้แต่ฝั่ง sell คือการ ทำกำไร พอยกตัวขึ้นมาเราก็สามารถ ที่จะ sell ได้ก่อนที่จะถึง สองพันสี่ร้อย ครับ เพราะว่าเขา sideway เขาไม่ยอมชน สองพันสี่ร้อย ณ ตอนนี้นะครับ ก็ ปัจจุบันก็ตลาดไม่มีอะไรครับ เขา sideway ครับ รอเขาเฉลยว่า เขาจะทำลายแนวรับนี้ หรือเขาจะทำลายแนวต้านพวกนี้แล้วเบรกขึ้นชน สองพันสี่ร้อย ถ้าไม่ชน สองพันสี่ร้อย ราคาก็พร้อมที่จะลงต่อนะครับ และโซนเนี้ยก็จะเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นสภาพคล่องให้กับโซนล่างและ ทะลุโซนล่างมา ก็จะ มาถึงตรงนี้นะ เจอกันที่ด้านล่างนี่คือมี demand เล็กๆอยู่ที่โซนนี้ และ โซนล่างสุดเลยคือสามโซนนะครับ ก็ ถ้าจะรอ buy ผมจะรอ buy ช่วงช่วงนี้เลยครับ แต่ ถ้าจะให้ชัวร์ก็ รอให้ ตลาดเขาเฉลยก่อนนะครับว่า เขาเลือกที่จะ สะสมฝั่งไหนราคาฝั่งไหนเข้ามาเยอะมากกว่ากันและการถ้าการทำลายแนวรับหรือ แนวต้านเนี่ยคือสำคัญครับเพราะว่ามันจะเป็นการบ่งบอกถึงวอลลุ่มฝั่งนั้นๆที่เข้ามาในตลาดปัจจุบันนะครับ เหมือนอย่างเช่นปัจจุบันตลาด มีวอลลุ่มฝั่งบายเข้ามาเขาเบรกราคาลงมา กดตัวลงมายกตัวขึ้นเคลียร์คน follow sell แล้วกดตัวลงต่อและปัจจุบันเขาไซเวย์และยกตัวขึ้นเคลียร์คน follow sell แล้วก็ พร้อมที่จะลงต่อ เพราะว่าเขายังไม่ได้ชนแนวต้านสำคัญให้เรารู้ว่ามี volume ฝั่ง sell เข้ามาใหม่ตอนนี้คือ volume ฝั่ง sell ยังไม่ได้เข้ามาเพิ่ม แต่ยังมีฝั่ง buy อยู่คนที่ดัก buy ที่โซนเนี้ย และถ้าเกิดชนชนแสดงว่าเตรียมครับพร้อมที่จะเบรกเคลียร์คน volume ฝั่ง buy ชุดนี้ทั้งหมดนะครับ และฝั่งเนี้ย ไม่มีแนวรับไหนที่จะเอาอยู่นะครับเป็นแค่ แนวรับ ที่ล่อให้คนเข้ามา buy เฉยๆนะครับ และ ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งคือการ ดู พี เอ ของปัจจุบันนั้นๆด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเขาใช้ พี เอ buy ในการ ล่อ buy หรือเปล่าล่อให้คนเข้ามา buy หรือเปล่าหรือใช้ พี เอ sell ล่อให้คนมา sell อืมก็ถ้าหาก เขาทำพฤติกรรมอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ผมจะกลับมาบันทึก เอาไว้ อีกครั้งนะครับขอจบบันทึกนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ